สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตใหม่นะครับมีการเพิ่มตัวละครใหม่ของตู้ Achievement กาชาเข้ามาโดยเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็น Creature ที่มีรูปร่างหน้าตานะครับเป็นมังกรกระดูกซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูรายละเอียดมาดูวิธีการในการได้รับของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้พร้อมกับความสามารถของมันนะครับว่าจะเป็น Creature ที่มีความสามารถในการทำอะไรได้บ้างแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยส่วนใครนะครับที่อยากสั่งซื้อ Creature หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมี Creature มากกว่า 200 สายพันธุ์และก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆนะครับเพื่อนๆพร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้ออยากสนับสนุนช่องของเรานะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดของทางเกม Creature of Sonaria ในสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตใหม่นะครับมีการเพิ่มตัวละครใหม่ของตู้กาชาปองที่มีชื่อว่า Achievement กาชานะครับซึ่งเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็น Creature ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับมังกรกระดูกโดยชื่อของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Khu'Vuk นะครับซึ่งถ้าผมออกเสียงผิดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะไม่แน่ใจว่ามันควรจะออกเสียงว่า Khu'Vuk หรือว่า Khu'Vuk กันแน่อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเรียกละกันแต่ว่าส่วนตัวผมขออ่านว่า Khu'Vuk ละกันนะครับซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้า Khu'Vuk เนี่ยเราสามารถรับเจ้า Khu'Vuk ได้จากการสุ่มตู้กาชาปองที่มีชื่อว่า Achievement กาชาโดยเข้าไปที่ shop ทางด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็โหมดกาชาแล้วก็ตู้สุดท้ายเลยนะครับซึ่งเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจะอยู่ในตู้ Achievement กาชานะโดยเงื่อนไขในการสุ่มตู้นี้เนี่ยเราจำเป็นต้องมีสปีชีส์ของ Creature เนี่ยมากกว่า 100 สายพันธุ์โดยไม่ซ้ำกันซะก่อนนะครับโดยวิธีการนับสายพันธุ์ของ Creature ที่เรามีก็สามารถกดเข้าไปที่ Inventory ทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นสายพันธุ์ของ Creature ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ซึ่งเราเนี่ยต้องมีให้ครบทั้งหมดนะครับ100 สายพันธุ์โดยที่ไม่ซ้ำกันซะก่อนนะครับจึงจะสามารถปลดล็อกตู้ Achievement กาชาตรงนี้ได้และนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะใช้เห็ด 1,000 เห็ดในการสุ่ม 1 ครั้งซึ่งมีโอกาสในการได้รับเจ้า Khu'Vuk เนี่ยอยู่ที่ 8% เท่านั้นถือว่าออกค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครที่ไม่อยากไปนั่งสะสม Creature 100 สายพันธุ์หรือว่าขี้เกียจมานั่งสุ่ม Achievement กาชาเพื่อจะมานั่งลุ้นเจ้า Khu'Vuk เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อเจ้า Khu'Vuk นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะตอนนี้เนี่ยทางเรามีเจ้า Khu'Vuk พร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากได้หรือว่าสนใจนะครับรู้สึกว่าชื่นชอบเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับโอเคประมาณนี้นะสำหรับวิธีการในการได้รับเจ้า Khu'Vuk นะครับเราไปดูกันที่ค่า status ของมันกันบ้างดีกว่าซึ่ง status ของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจะเป็น Creature ที่มีค่า HP นะครับอยู่ที่ 5,800 แต้มในร่างตัวเต็มวัย damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 120 นะครับค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 85ระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 4,200 ปอนด์ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 35 ในการวิ่งนะครับอยู่ที่ 61 แล้วก็ในการบินเนี่ยอยู่ที่ 29 ซึ่งเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature ประเภท flyer หรือว่าสัตว์ปีกนะครับแล้วก็เป็นสาย carnivore หรือว่ากินเนื้อ และก็จัดได้ว่าเป็น creature ที่อยู่ในระดับ huge หรือว่า tier 5นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยเขาบอกว่าเจ้า Khu'Vuk นะครับมันเป็น creature หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับงูนะครับมีเกล็ดขนาดใหญ่ที่จะคอยปกป้องร่างกายของมันทั่วทั้งร่างกายเลย ซึ่งอาวุธสำคัญของเจ้า Khu'Vuk นะครับก็จะเป็นในส่วนหางที่มีความแหลมคมเป็นอย่างมาก ซึ่งเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจะใช้หางตัวนี้นะครับในการทิ่มแทงไปยังเหยื่อหรือว่าศัตรูของมันที่โชคร้าย และก็ยังมีปีกที่อันทรงพลังและก็คมกริบราวกับใบมีดโกนนะครับที่จะสามารถใช้ในการฉีกร่างของเหยื่อเป็นชิ้นๆเพื่อจับกินเป็นอาหารได้ด้วยอีกนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติเขาเป็นว่าหรือว่า description ที่เขาได้เขียนเอาไว้กับเจ้า Khu'Vuk นั่นเองนะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจะมีความแตกต่างกันตรงบริเวณส่วนหัวด้านบนตรงนี้นะครับเป็นส่วนเขานั่นเอง ซึ่งเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีเป็น เขาแหลมขึ้นมานะครับอีก 2 เส้นตรงนี้ ซึ่งจะต่างจากเพศผู้ที่จะไม่มีเป็นรู้สึกว่าจะเป็นหนามแหลมตรงนี้นะครับขึ้นมาอีก 2 เส้นประมาณนี้แล้วนี่นะครับเพื่อนๆสำหรับความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Khu'Vuk นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนำเจ้า Khu'Vuk เข้าไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูความสามารถแล้วก็มาดู gameplay แล้วก็รายละเอียดต่างๆของเจ้า Khu'Vuk สำหรับในร่างวัยเด็กแล้วก็ในร่างตัวเต็มวัยนะครับว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับเจ้า Khu'Vuk ในร่างวัยเด็กเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Khu'Vuk ในร่างวัยเด็กเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น creature ที่ยังอยู่ในร่างวัยเด็กก็ตามนะครับแต่ต้องบอกตามตรงว่าด้วยความที่เป็น creature ระดับ 5 นะครับทำให้ในร่างวัยเด็กของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับซึ่งเจ้า Khu'Vuk ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยจะมีค่า HP หรือว่าเลือดนะครับอยู่ที่ 870 แต้มนะครับและก็จะมีความสามารถประเภท Active Ability อย่างความสามารถ Spike ติดมาให้เราเนี่ยสามารถใช้กันได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลย ถึงแม้ว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันจะอยู่ในร่างวัยเด็กก็จริงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องบอกตามตรงว่าเจ้า Khu'Vuk ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยสามารถที่จะล่าเหยื่อได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลย ซึ่งเหยื่อที่เจ้า Khu'Vuk สามารถที่จะล่าได้ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นเหยื่อที่มีขนาดตัวเล็กกว่าเจ้า Khu'Vuk เท่านั้นนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ความสามารถอย่าง Spike เนี่ยในการ boost damage ของเจ้า Khu'Vuk นะครับให้สามารถโจมตีเพื่อปลิดชีพของเป้าหมายหรือว่าเหยื่อที่เราต้องการที่จะล่าได้ในทันทีเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีสำหรับ creature ที่มีขนาดตัวที่ใหญ่โตตั้งแต่ในร่างวัยเด็กก็คือ จะมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ damage ในการโจมตีเนี่ยถือว่าไม่น้อยจนเกินไปนะเพราะว่าด้วยความที่มีน้ำหนักตัวเยอะ แต่ว่าก็จะแลกมาด้วยการเคลื่อนไหวหรือว่าการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างที่จะเชื่องช้ากว่า creature ที่อยู่ในร่างวัยเด็กเช่นเดียวกันตัวอื่นๆนี่ครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Khu'Vuk เนี่ยต้องบอกว่าเป็น creature ที่ เคลื่อนที่ได้จะเรียกว่าช้าไหมมันก็ไม่ช้าซะทีเดียวนะครับอยู่ในระดับปานกลางแล้วกันแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราเทียบกับ creature ตัวอื่นที่อยู่ในร่างวัยเด็กเนี่ยเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันอาจจะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเชื่องช้าผิดหูผิดตากว่า creature ตัวอื่นสักนิดหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่มีขนาดตัวที่ใหญ่โตกว่านะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็แลกไปด้วย damage ในการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงตั้งแต่ในร่างวัยเด็กนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่แบบต้องการที่จะเล่นแบบ safe หรือว่าปลอดภัยที่สุดเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาเนื้อตามธรรมชาติเนี่ยกินเป็นอาหารได้นะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าในเกม Creature of Sonaria เนี่ยเขามีเนื้อตามธรรมชาติอยู่เต็มไปหมดเลยดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ต้องการไปเสี่ยงล่าเหยื่อเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาเนื้อตามธรรมชาติกินเป็นอาหารก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าต้องบอกตามตรงว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันเป็น creature ที่ใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตอาจจะยาวนานสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งใช้เวลาในการโตจากร่างวัยเด็กสู่ร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับอยู่ที่1ชั่วโมงเต็มๆเลยหรือว่า60นาทีนั่นเองดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเล่นกันไปยาวๆสักนิดหนึ่งนะครับและปัญหาหลักๆจากที่ผมได้ลองเล่นมาเลยเนี่ยนะครับก็คือด้วยความที่มีขนาดตัวใหญ่เนี่ยดังนั้นเจ้า Khu'Vuk ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยมักจะตกเป็นเป้านะครับหรือว่าตกเป็นผู้ถูกล่าสำหรับ creature ที่เป็นนักล่าที่มีขนาดตัวใหญ่กว่านั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่มีขนาดตัวใหญ่เนี่ยทำให้เจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาพื้นที่หลบซ่อนได้ค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าให้แนะนำนะครับใครที่มีปาร์ตี้หรือว่าอาจจะมีเพื่อนเล่นหรือว่าเป็นผู้เล่นคนเดียวเนี่ยก็ควรที่จะหาปาร์ตี้นะครับเพื่อที่จะคุ้มครองเราหรือว่าทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมแนะนำนะถ้าใครแบบมีปาร์ตี้เนี่ยก็จะเล่นเจ้า Khu'Vuk ได้ง่ายมากกว่านั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเจ้า Khu'Vuk ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับว่ารายละเอียดของเจ้า Khu'Vuk ในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะแตกต่างและขนาดตัวของเจ้า Khu'Vuk ในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะใหญ่โตกว่าในร่างวัยเด็กสักแค่ไหนนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Khu'Vuk ในร่างโตเต็มวัยนะครับเพื่อนสังเกตได้ว่าขนาดตัวเนี่ยใหญ่โตขึ้นกว่าในร่างวัยเด็กมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็คือรูปร่างหน้าตาของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยก็แตกต่างไปจากในร่างวัยเด็กค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับซึ่ง ลักษณะเด่นของเจ้า Khu'Vuk ในร่างตัวเต็มวัยนี้ที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนหัวนะครับที่จะมีเป็นหนามแหลมหรือว่าเป็นเกล็ดขนาดใหญ่นะครับงอกเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้เหมือนกับเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมีเขาขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลยนะซึ่งเจ้าเกล็ดตรงนี้เนี่ยมันทำหน้าที่ในการปกป้องร่างกายของเจ้า Khu'Vuk นั่นเองนะครับโดยในร่างตัวเต็มวัยนี้ของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจะมีค่า HP นะครับอยู่ที่ 5,800 แต้มเพิ่มจากในร่างวัยเด็กมาประมาณ 5,000 แต้มเลยนะครับและ damage ในการโจมตีของเจ้า Khu'Vuk ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยจะมี damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 220 damage ต่อการโจมตี 1 ครั้งนะครับซึ่งถ้าหากว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยทำการโจมตีใส่เป้าหมายหรือว่าเหยื่อที่มีขนาดตัวเล็กกว่าเนี่ยเจ้า Khu'Vuk สามารถที่จะสร้าง damage หรือว่าความรุนแรงจากการโจมตีเนี่ยได้ถึง 440 damage ต่อการกัด 1 ครั้งเลยนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเยอะไหมเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ Creature Tier 5 ตัวอื่นนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างน้อยไปสักนิดหนึ่งแต่ว่าก็ทำความเข้าใจกันได้นะเพราะว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันเป็น Creature ที่อยู่ใน tier 5 ก็จริง แต่ว่ามันจัดได้ว่าเป็น tier 5 ที่อยู่ในระดับปกติ ไม่ใช่ tier 5 ที่แบบมีขนาดตัวใหญ่ยักษ์อย่างแบบโคลาทอสหรือว่าโบเรียววอร์เดนอะไรแบบนั้นนะครับที่มี damage แบบ 4-500 อะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันเป็น creature tier 5 ที่อยู่ในระดับใช้คำว่าล่างแล้วกันนะครับเทียบเท่ากับพวกมิจูซุยมะอะไรพวกนั้นนะครับเพื่อเป็น creature tier 5 ที่อาจจะแบบไม่ได้เน้นค่า stat มากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันเก่งไหมผมก็ต้องบอกตามตรงว่าค่อนข้างเก่งนะครับและก็เป็น creature ที่อาจจะไม่ต้องล่าเหยื่อด้วยตนเองขนาดนั้นนะครับเพื่อทำให้พลังโจมตีหรือว่า damage ของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันอาจจะไม่ต้องมีมากสักเท่าไหร่เพราะว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันเป็น creature ที่สามารถที่จะกินซากสัตว์ได้โดยที่ไม่มีผลเสียต่อร่างกายใด ๆ เลยนะครับก็คือเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันเป็น creature ที่มีความสามารถ Iron Stomach หรือว่าความสามารถกระเพาะเหล็กทำให้มันเนี่ยสามารถกินซากเนื้อซากสัตว์ได้เป็นอาหารหลักได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในร่างตัวในวัยนี้เนี่ยยังมีความสามารถประเภท Active Ability เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งความสามารถด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นความสามารถในการพ่นไฟนั่นเองเราพูดกันถึงความสามารถของเจ้า Khu'Vuk กันบ้างดีกว่านะครับว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจะมีความสามารถอะไรกันบ้าง เริ่มจากความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Khu'Vuk กันก่อนละกันนะครับโดยความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Power Charge นะครับซึ่งในขณะที่เจ้า Khu'Vuk เนี่ยกำลังวิ่งอยู่บนพื้นเนี่ยมันจะมีหลอดชาร์จขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งหากว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยนะครับไปทำการกัดหรือว่าโจมตีใส่ใครในขณะที่มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ยเจ้า Khu'Vuk นะครับสามารถที่จะเพิ่ม damage ของตนเองได้เป็นจำนวนหนึ่งเลยนะครับความสามารถที่2นะครับเป็นความสามารถ defensive bleed นะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถในการป้องกันตัวเองของเจ้า Khu'Vuk ซึ่งหากว่ามีศัตรูนะครับมาโจมตีใส่เจ้า Khu'Vuk เนี่ยศัตรูตัวนั้นนะครับมีโอกาสที่จะโดนเกราะกำบังของเจ้า Khu'Vuk นะครับที่มีลักษณะเป็นหนามแหลมแบบนี้เนี่ยในการทิ่มแทงใส่ร่างกายเข้าไปก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ bleed หรือว่าติดสถานะการเกิดบาดแผลจากการโจมตีใส่เจ้า Khu'Vuk ไปนะครับอยู่ที่ 2 แต้มด้วยกัน ถัดมาเป็นความสามารถ bleed attack นะครับหรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อสร้างบาดแผลให้กับศัตรูเนี่ยอยู่ที่ 4.5 แต้มนะครับแล้วก็ความสามารถ Iron Stomach หรือว่าความสามารถในการกินซากเนื้อซากสัตว์นะครับซึ่งเจ้า Khu'Vuk เนี่ยสามารถที่จะกินเนื้อเน่าหรือว่าซากเนื้อซากสัตว์โดยที่ไม่ติดสถานะหรือว่าไม่มีผลเสียต่อร่างกายใดๆของมันเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นความสามารถ Serrated Teeth นะครับหรือว่าความสามารถในการทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถรักษาค่าสถานะ bleed ของตนเองได้เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ความสามารถ Block Poison หรือว่าความสามารถในการต้านทานพิษเนี่ยอยู่ที่ 35% ความสามารถ Block Bleed หรือว่าต้านทานสถานะ bleed เนี่ยอยู่ที่ 40% แล้วก็ความสามารถ Climber หรือว่าความสามารถในการเกาะกำแพงนะครับซึ่งเจ้า Khu'Vuk เนี่ยสามารถที่จะเกาะกำแพงได้เหมือนกับพวกเคลูคุอะไรพวกนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ความสามารถ Block Disease หรือว่าความสามารถในการป้องกันเชื้อโรคเนี่ยอยู่ที่ 60% สุดท้ายนะครับเป็นความสามารถ Poison Attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีใส่ศัตรูเพื่อทำให้ศัตรูติดพิษจากคมเขี้ยวของเจ้า Khu'Vuk เข้าไปเนี่ยอยู่ที่ 2 แต้มนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถในการกดใช้ของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมี 2 ความสามารถด้วยกัน ความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Energy Breath นะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเราสามารถกดใช้นะครับเจ้า Khu'Vuk เนี่ยก็จะทำการพ่นลมหายใจแห่งพลังงานออกไป ซึ่งจะทำให้เป้าหมายนะครับที่โดนEnergy Breath ตัวนี้เข้าไปเนี่ยติด damage นะครับแล้วก็ติดสถานะต่างๆไป ส่วนในความสามารถหนึ่งคือความสามารถ Spike นะครับอยู่ที่ 50% ซึ่งถ้าหากว่าเราทำการกดใช้แล้วเนี่ยมันจะมีหลอดขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งในขณะที่หลอดเนี่ยขึ้นมาเต็มหลอดแบบนี้เลยเนี่ยนะครับ damage ของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา 50% นะครับหมายความว่า damage ของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีก 160 แต้ม เป็น 380 แต้มนะครับซึ่งหากว่าเราเนี่ยทำการโจมตีใส่ creature ที่มีขนาดตัวเล็กกว่าในขณะที่ความสามารถ Spike ทำงานเต็มรูปแบบเนี่ยเจ้า Khu'Vuk นะครับสามารถที่จะสร้าง damage หรือว่าความเสียหายให้กับศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยในการกัด 1 ครั้ง ได้อยู่ที่ 760 damage ต่อการโจมตี 1 ครั้ง ถือว่าค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับความสามารถ Spike ตรงนี้ทำให้เจ้า Khu'Vuk เนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม damage ของตนเองได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะฮะและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Khu'Vuk นะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น creature ที่เน้น damage ในการโจมตีโดยตรงขนาดนั้น ซึ่งถ้าเราดูจากความสามารถของเจ้า Khu'Vuk กันมาแล้วเนี่ยเจ้า Khu'Vuk เนี่ยจะเป็น creature นะครับที่มีนิสัยในการล่าเหยื่อหรือว่าโจมตีเหยื่อเนี่ยจากการกัดเหยื่อแล้วทำให้เหยื่อเนี่ยติดสถานะต่างๆ ไปซะมากกว่านะครับแล้วก็จะมีความสามารถประเภท Active Ability นะครับที่จะสามารถ boost damage ของเจ้า Khu'Vuk เพิ่มขึ้นมาได้นะแล้วก็ยังมีความสามารถ Power Charge นะครับที่ทำให้ damage ของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้อีกก็จัดได้ว่าเป็น creature ที่อาจจะมีค่า stat พื้นฐานที่ไม่ได้เวอร์วังมากนะครับแต่ว่าความสามารถส่วนใหญ่ของเจ้า Khu'Vuk เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นความสามารถในการสร้างความเสียหายแล้วก็ boost damage ให้กับตนเองเป็นหลักเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็น creature ที่มีทักษะในการล่าหรือว่าต่อสู้ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับเป็น creature tier 5ที่ไม่ได้ยืดยาดอืดอาดเหมือนกับตัวอื่นนะครับแต่ว่าก็กลับกันเช่นเดียวกัน ไม่ได้เป็น creature tier 5ที่มีค่า stat ที่แบบเวอร์วังอลังการเหมือนกับ creature tier 5ตัวอื่นเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขามุ่งเน้น สร้างเจ้า Khu'Vuk ขึ้นมา เพื่อให้เป็น creature ประเภทนักล่าที่เน้นการใช้ skill หรือว่าทักษะต่างๆ เพื่อเสริมความเก่งกาจให้กับมันซะมากกว่านะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ skill play ในการเล่นเจ้า Khu'Vuk สักนิดหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการแบบเป็นสาย PVP หรือว่าสายนักล่าอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ควรจะมี skill play หรือว่าประสบการณ์ในการเล่นเกม Creature of Sonaria มาสักนิดหนึ่งหรือว่าใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่แต่ว่าอยากลองเล่นเจ้า Khu'Vuk เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเจ้า Khu'Vuk มันก็เป็น creature ที่อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่ง่ายกินง่ายนะครับเพื่อนๆมีความสามารถ Iron Stomach สามารถที่จะกินเศษเนื้อเศษซากเนื้อเนี่ยนะครับได้โดยที่ไม่ติดสถานะใดๆดังนั้นเนี่ยหมายความว่าจริงๆแล้วเจ้า Khu'Vuk มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปล่าเหยื่อด้วยตนเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆผู้เล่นใหม่ก็สามารถมาลองเล่นได้แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการนำไป PVP สักเท่าไหร่นะครับใครที่แบบต้องการเอาไป PVP เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าอาจจะต้องมี skill play หรือว่าทักษะในการเล่นประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Creature ที่ 5 ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้อย่างเจ้า Khu'Vuk นะครับหรือว่าเจ้าไวเวิร์นกระดูกนั่นเองอ้อผมลืมบอกไปนะครับว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นมังกรหรือเปล่านะแต่ว่าทาง description เนี่ยเขาบอกว่าเจ้า Khu'Vuk เนี่ยมันเป็น creature ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับงูผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคล้ายกับงูตรงไหนอาจจะเป็นส่วนหัวหรือเปล่านะที่มีลักษณะคล้ายกับงูนะครับแต่ว่าลองไปอ่านใน ข้อมูลของเจ้า Khu'Vuk ลึกๆดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่า Khu'Vuk เนี่ยมันเป็นไวเวิร์นนะครับเพื่อนๆก็น่าจะจริงนะเพราะว่าดูจากลักษณะรูปร่างหน้าตาแล้วก็เหมือนกับไวเวิร์นค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า Khu'Vuk หรือว่าเจ้า creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาในรูปแบบของ Achievement กาชาจัดได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับเจ้า creature ตัวนี้มีข้อคิดยังไงเกี่ยวกับเจ้า creature ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพบปะพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ